เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลาย เพื่อคนน่านกับสันติภาพอินทรพัฒน์
วันนี้มาทำหน้าที่เป็นประธานฌาปนกิจศพคุณพับพิมพ์สุทธะอายุ 49 ขวบปี และกล่าวขอบคุณแขกให้ ผมมีเวลาผมไม่เคยปฏิเสธท่านครับวันมนุษย์จะแค่นี้เลยจริงๆ แต่ถ้าเราอยากจะทำอะไรให้ชาติบ้านเมือง ในขณะที่มีชีวิตอยู่ เพื่อตอบแทนแผ่นดินเกิด ก็ถือเป็นหน้าที่ วันนี้ได้ทำหน้าที่เพื่อประชาชนคนน่าน ที่อำเภอนาน้อยครับตำบลศรีสะเกษเรียบร้อย ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญที่ทำด้วยคุณนะครับ